Governing the Edict of Judgment, untarnished amidst the expansive celestial
เอาไม่ไรศาสตร์
untarnished
ยิงแล้วด้วย
bustling multitude of myriad existence below.
อุ้ยไอ้เหี้ย
กูเรียกคู่กับใครวะพี่แฟนพี่ไฮอ่ะ ประเทศศาสตร์ อุ้ย skin เบียวจัดเลยตัวนี้อุ้ย
เบื่อว่ะเฮียเบื่อไบรอนว่ะ
เหี้ยอะไรของมันนะกูตายเลยเนี่ย
โอ้โห
เหี้ยเลยตัวแม่ง
คุณอาเซฮายครับทำอะไรครับ
ตัว เหี้ยยังวะ
ตัวมันเหี้ยเพื่อนไปหาวัด
ไบรอนแม่งน่าเกลียด
ถ้ากูจะกูจะเอาคีย์ไปเฉย
เฮ้ย skin นี้เฟี้ยวจัดเลย โอ้ยเอ้ยอย่างนี้แวนน่าเล่นขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยแม่งเอาบะคีย์กูด้วยสัตว์ทะลึ่งจัด
แค่ขับอะไรครับ Free Fire หนึ่งหนึ่งไหม Free Fire Free Fire กับพ่อไงเหี้ยไอ้เหี้ยจอร์ด
Recording a hundred volumes of wrongful cases, upholding the principles of justice.
skill สองพัน
เล่นจุ้งเล่น
ครับ วุ้ย skin นี้ skin skin นี้เฟี้ยวจัดเห็นแล้วเห็นแล้วแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยดูมัน
ไบรอนมา
เข้าเข้าบูกูเนี่ย
Behold their ways, fathom their essence, and perceive the depths of their
ดูแบบดิครับดูอยู่ครับ กูหายใจไม่ออก กูไม่บอก
Evil be gone!
โจ๊กเกอร์หัวดอยแม่เกือบโดนกู
When the gloom will be embraced by the divine sunlight.
โอ้มันล้านนกกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเดินอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยไบรอน
ตัวนี้เล่นโคตรง่ายและตัวมันก็โคตรเก่ง ขอบคุณครับผม
เอา dark อยู่ปะ
บอลสามตัวเนี่ยเฮ้ยบอลสามตัวเลยว่ะ
กลางเยอะ
บนก็จะเยอะกว่า
กูนี่ให้ กูดึงให้ เอา dark ดีกว่า
เอาไหมล่ะสลาน
ใส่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 ให้หมด
อย่าสอนเลยครับเหมือนพวกสอนจระเข้ว่ายน้ำอ่ะแล้วจระเข้บ้านพ่อว่ายน้ำไม่เป็นไรสัตว์
เอาไม่ใช่
เราได้
นี่ไปสอนจระเข้นะพี่เหี้ยจระเข้มันก็ว่ายน้ำเป็น
เฮ้ยเข้าบูมได้นะ
มันถึงแล้ว
น้อย แต่เหี้ยไบรอนอยู่อะ มันมาเยอะจังวะ
ปิดยากอ่ะมันมีไอ้เหี้ยหมึกอ่ะ เนี่ยมันตันละ อ๋อผู้ชมเหรอโทษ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  โทษโทษโทษน้องโทษโทษ ขอโทษที่พี่ด่าแล้วกันนะ พี่ไม่ค่อยรู้ สุภาษิตไทย
ต่างเข้านะไปทางเข้า
โอ้ยกดผิดไอสัตว์เอ้ยกูลืมไป
พี่ขอโทษนะน้องชาย
อย่างฮ่าช็อตเมื่อกี้
มันเข้าป้อมเหรอ
Hundred volumes of wrongful
ลืมไปคน skill สองมันกระโดด
upholding the principles
อย่างเงี้ยเลย
of justice.
ทำอะไรสลาน
Goodness and
มันโดนกูกดเลนยับเลยว่ะ
มันไปบนละไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ไปละไอ้เหี้ยด้วงอ่ะ ฟิกเลย
พี่กันอะไรครับ
ใช่ไม่ใช่มึง
ไอ้หมึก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 มือจัดไอ้หมึกตาย เฮ้ยไอ้นี่ตายต่อความโอ้ยแลกกันไม่ดีย้อน
มึงดีใจไหมนะคุ้มไหมนะ
ผมเนี่ย
อืม
พี่เดียวตีเต็มอย่างนี้เย็นโรบิโอมึงเล่นเป็นไงอาเวีย
ฮะ ไอ้เหี้ยวับอยู่ในป้อม เหี้ยนี่เกรียน ตัวแม่งเกรียนจังวะ
ตัวมันโหดไว้ต้องเล่น
ตัวกูเหมือนกระบี่อ่ะคนดู
Being in a glorious palace, do not
กระบี่คืออะไรวะ
the abyss.
กระบี่ลอยได้ ต่อไปไม่ อาร์ ซี เอ อุ้ย
เอาเหี้ยยอนดิเอาเหี้ยยอนดิ
โอ้ยเหี้ยสตัวเกือบตายแล้ว
เกือบตายแล้วมันก็ต้องตายดิวะไอ้เหี้ยมันจะไม่ตายได้ยังไง
เอ้ยมันเข้าบูเรา
โอ้ยเย็ดแม่
เอ้าไอ้เหี้ยกูตาย
เอ้ยมันเข้าเลนนะ
เอ้ยเหี้ยสไลด์ติด
เอาคุณอาทำอะไรครับคุณอา
ไม่ตีป้อมอ่ะไอ้ไฟคีบเข้าเนี่ย ตีป้อมดิ
ตีอยู่ครับ
อะไร คีบกลางอีกไปเคลียร์ดิ
คุณอาหิวเกิน
เฮ้ยมันวาร์ปบนนะ ไปแล้วนะ
หิวเกินเหี้ยอะไรกูเอาไปสองตัวไอ้สัตว์มันคุ้ม
ว่าสไลด์ติดกำแพงนะไม่ยะ
มันพลาดไง
Yes.
เฮ้ยป้อมแตกปะวะ ไม่แตกหรอมั้ง
ต่อไปก็เราไป อาร์ ซี เอ
กำลังจะแตก
ไอ้ ไอ้หมึกมันหิวอะไรกูขนาดนั้นวะ
มันก็ต้องเอามึงดิ ต้องไปเคลียร์ร่างก่อนวะ
Demons corrupt the mind, straying from one's genuine intentions.
เฮ้ยไอ้หมึกไอ้หมึก
How can one
กูตัน
โอ้ยแม่มันเอาบูกูไอสัตว์หน้าเหี้ย
เออ
เว้ย
เป็นไงครับคุณอา
มันเป็นเหี้ยอะไรอะกูนักหนาไว้สัตว์
เปิดไม้ถามดิ
เฮ้ยมึงทิ้งบนทำไมอะ
โดนดิ ไม่ได้ทิ้งนะครับคุณอากำลังวิ่งไปครับ
ไม่ทันแล้วไอสัตว์
กระบี่มือหนึ่ง
เจ็ดแม่กูต้องเคลียร์ให้
เอาไปล่ะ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 มาแล้วเอาไปล่ะ
กำลังเดินไปกลาง
อ่า
กับเจอนารักอยู่ดีเอ็นเอ
อุ้ยอา skin นาคอสยังสวยอ่ะ
เฮ้ยมึงมาจากตรงกลางดิเพื่อนบวกกันอยู่ นะ
Governing the Edict of Judgment, untarnished amidst the expansive celestial realm above,
เฮ้ยสจวต ไอ้นี่สจวตสจวต
untarnished amidst the bustling multitude of myriad.
เฮ้ยไอ้เหี้ยช่วยกูหน่อยดิ
ไปช่วยคุณอาดิ
กูเข้า เข้าเข้าให้ขนาดนี้ละ
จะตายแล้วโอ้โหเหี้ยแม่งเปิดตีทัน
ไอ้เทลมึงระวังดิ
นี่อ่ะอติไปดิอติไปดิตายดิตายดิกูกูไขกูไข
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเดิน
ใครเหี้ยอะไรนะ
ใครเหี้ยยัดอย่างกับเล่นไฟเตอร์ไอสัตว์เอ้ย
ต้องได้เยอะกว่านี้ เร็วต้องต้องต้องถอยมาอีกหน่อยหนึ่งไหม
มึงเดินถอยดิไอ้เหี้ยเดินให้มัน
ฟิกเกอร์วี
เออครั้งครั้งแรกของแวงก็อย่างเงี้ย
damage
โอ้ยเย้
damage ออกแล้วก็ถอยอย่าให้โดน damage ดิ
โอเคครับคุณอา
ไอเทลหาไหม
แต่ว่าแวนมี skin อย่างนี้มันน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับคุณดู
ผมเลยดิรหัสหมื่นแปดอะ
เหี้ยไบรอนแม่งรวยจัด
โอ้โหหมื่นแปดว่าตังค์ไหนซื้ออะ
เฮ้ย นั่นไง โอ้โหมึงทำทำไมวะ
เหี้ยเอาบูอาไป
ไอ้เชี่ยมาแล้วเมื่อกี้เหม่อมา
เหี้ยมันเล่นไม่ได้ไม่มีบูสองรอบแล้วไอ้สัตว์เซ็งว่ะไอ้เหี้ย
ด้วงอะไรด้วงด้วงอะไรด้วง เล่นให้ดูรุ่นหน่อย
เว้ยกูฝ่าไม่ได้เนี่ยข้างล่างก็แตกอีกแล้ว
ข้างบนแตกพี่ไอ
โอ้ยแม่กูไม่ได้เล่นเนี่ยไม่มีบูเนี่ยไอ้สัตว์
Only the heart
ไม่เป็นไรเอาใหม่
are constant.
เรามาให้กำลังใจคนคุณอากันครับคุณดู
เหี้ยเกมตามอีกแล้วน่าเบื่อว่ะมึงเล่นอะไรกันวะ
ไม่ตามหรอก
ห่วยตัวแม่งอย่างควายเลยไอ้สัตว์
Eliminate evil and ensure the strong do not bully the weak.
Super creep ถูกส่ง ออกไปแล้ว
Enforce laws and regulations.
บนบนบน คนดูต้องอาติเปิดใช่ไหมครับเวลาเล่นไฟ
เตะกูก็ไม่ได้
When the gloom is driven away,
อุ้ยคุณอาหดไป
corner will be embraced by the
ไปย้อนย้อนอุ้ยหมึก
เพื่อนตายห่าหมดแล้ว
ระวัง
อุ้ยคุณอา อุ้ยล่างเหมือนจะมีนัวแล้วด้านล่างอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงยืนทำอะไรตรงนั้นวะคีปก็ไม่มีเทล
กำลังนี่ครับมีครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเดินเล่นอยู่นั่นอ่ะ
มันยืนตีกลางอยู่เนี่ยครับคุณอาไม่ดูแมปนะครับ
Holding a hundred volumes of wrongful
ตาย
แล้วตาย
upholding the
ล่าต่อได้นะย้อนอ่ะ
of justice.
มาดิ
Stands above all.
หนีไปไหนสลาน
เฮ้ยมันมาแล้วด้วงอ่ะไอ้เหี้ยบนก็ไม่เคลียร์เลน
ผมไปเองครับ
เพิ่งรู้อ่ะ
มันยังไม่ถึงใกล้บ้านเลยครับ
มันไม่ต้องเป็นต้องใกล้ไอ้เหี้ย
Demons corrupt the mind,
จะให้มันดันทำไมอ่ะ
from one's holy
ใจเย็นจะเริ่มจะช้า
How can one judge be recklessly accused with false charges?
อย่าบวกนะ
ดวงมาแล้ว
ทันละ ไม่บวกไม่ไล่อะเด
กูตายนะกูโดนปิด
Eliminate evil and ensure the strong do not
เอ้าไอ้เหี้ย ป่วยมันจะตายแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงกูโดนอีกไอ้สัตว์เอ๋จัดเลย
laws and regulations. Strong.
ไอ้เหี้ยเล่นสายเมดอีกมึงแพ้แวนไอ้ ยอนสายเมดเหี้ยปัญญาอ่อนจัด
When the gloom is taken away, every corner will be embraced.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยมึงตายง่ายจังวะ
อู้แวนเล่นยากว่ะ
มันเล่นไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยมัน จ่าย damage อย่างง่ายเลย ป่วยป้อมกูแตกอีกกลาง โอ้ อะไรกัน
โอ้ตั้มสวยเกินครับครับ มามาดูเอาใหม่เอาใหม่มาผมไม่โยนละ
เอาดิเหี้ย ตาย
การไฟเป็นรูปแบบตัวที
เฮ้ยเหี้ยทำไมกูเปิดให้ขนาดนั้นมึงฆ่ากันไม่ได้อีกเหรอ
แซะแซะซอยซอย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  แซะแซะซอยซอย
เดี๋ยวตี ตีมันสิอย่าตี
แซะแซะซอยซอยแซะแซะซอยซอยแซะแซะซอยซอย
มึงเห็นตัวในแมปว่าขวาตัวตัวอะ
แล้วนี่ตัวอะไรบินได้ด้วยแซะแซะซอยซอยแซะแซะซอยซอยแซะแซะซอยซอย แซะแซะซอยซอย
เออแม่เอ้ย
มันโดน
ไอ้เหี้ยปากพูดไม่หยุด damage ไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
เซเซซอยซอย
แวนเหมือนไม่ใช่ทางว่ะ
ไอ้ที่ทำไมมันตายก่อนแล้วทำไมเราถึงสู้มันไม่ได้วะกูงงว่ะ
ยอดเด็
มึง damage ออกมั้งไหมเนี่ยเทล
ออกเราดูท็อปเลยเนี่ย
เอา carry มาแบบเพื่อน
ตัวมึงต้องไม่ตายดิไอ้เหี้ยทำไมยืนให้ตายอ่ะ carry อ่ะ
คือมันไม่มีคนล้วง carry เว้ย
โอ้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 
ไม่มีก็เหี้ยแล้วแล้วใครแล้วมันตายได้ไง
มันยังไม่ตายเลยยอนอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายก็เหี้ยแล้ว
ยอม
ย้อนมึงตายไปดิกูเห็นซ้ายบนอยู่
carry ก็เหี้ยแล้วมันเล่นยอน mage ใส่มึงอ่ะอย่างเอ๋ออ่ะมึงยังแพ้ยอน mage อีกปัญญาอ่อนเหี้ย
โอ้ โห
Glorious palace. Do
ยอนเมดอะไรครับ
the deep abyss.
มึงดูของมันดิไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมันออกของไม่เป็น
มันหลอกของไม่เป็นเหี้ยอะไรมันหยามมึงไงโง่
งั้นกูหลับตาเล่นข้างหนึ่งแล้ว
อย่ามันกลับเหรอไอเดียว
เออ
อันนี้มึงเล่นหลับตาสองข้างแต่เล่นเกมอ่ะ
กูรอกูขอหลับตาให้แม่งข้างหนึ่ง
And perceive the depths of their hearts.
เฮ้ยเฮียคีบบนเข้า
ช่วยได้น้องชาย เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวกำลังไป
เหมือนมัน hack map เลยวะ
เออมัน snipe เปล่าวะ
ไปดันขวานะมึงห้ามแพ้นะ โอ้โหป้อมแตกอีก
พี่สุ่มไปตู้
แม่ แค่เคลียร์ creep ยังเคลียร์ไม่ได้เลย
Governing the
อย่าตายนะเว้ย
judgment, untarnished amidst the expansive
แค่เคลียร์ creep เว้ยมันยังไม่มี dark เลยมึงเคลียร์ creep ไม่ได้ดิแล้วถอยอ่ะ
เคลียร์อยู่ครับคุณอา
เฮ้ย
เหลือตัวเดียว
เอา creep ให้เอา creep ให้ได้
ชิมหมดชิมหมดชิมหมด
ล่วงมันตายแล้วนะ
ชิปกลางมาชิปกลางมา
เฮ้ยมันจะจบเหรอวะกระโดดทับเลยอย่าให้ creep เข้าป้อม
เอาดิ
เอาเคลียร์ creep พอถอยมา
ไอ้งอกไม่ไหวแล้วเพื่อนไปฝืนเลย
มันบอกนาโคนาคอยโค้ดสู้สู้
กว่าใช่
เยี่ยมันดักตบเราเหรอวะ
เออ
เฮ้ยถอยดิ เฮ้ยรับเพื่อนหน่อย เฮ้ย creep กลางเข้าไอ้เหี้ย
โอ้คนดูครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์กลางหน่อยดิไอไอกูจะเกิดแล้วแปดวิเคลียร์หน่อยดิ
ระดับ ระดับผมต้องไปเล่นไฮยาเตะครับ
กูจะเกิดแล้วนะอย่าตายนะ
ไม่ทันว่ะ หยิบตัวเดียว
คิดตัวเดียวคิดตัวเดียวโอ้โหไม่เป็นไรเอาไป
ไอ้เหี้ย เอาใหม่เหี้ยอะไรของมึงวะไอ้เทลเล่นดีๆดี
ไม่ได้ยกเปล่าวะใครไม่ได้ยกมั้ง
เออก็ไม่เมื่อกี้มันควรเล่นไฮยาเตะคนดูก็บอก
มันไม่เกี่ยวหรอกไอ้สัตว์กูเล่นให้ดูแม้แวนอะมาไอ้สัตว์
ไม่เอาอ่ะ
เล่นตัวไหนมันก็ชนะได้หมดอะมึงไปเล่นอย่างอื่นเดี๋ยวกูเล่นให้ดู carry อะตาเนี่ย
มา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  ขอดูรายละเอียดการทำ damage กูได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็กูอย่างเหี้ย
เจ้า เนี่ยคนดูกูทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ กูทำอะไรพี่
ไอ้เหี้ย damage มันออกช้าไอ้สัตว์มึงมาออกตอนตอนเคลียร์
ไอ้เก้า
กูบิดตลอดอ่ะ
ป้อมแล้วไอ้สัตว์
มันดีใช่ไหม อุ้ยไอ้เทลจะเป็นยี่ห้าเลยเหรอ
เออกูบิดกูบิดตลอดอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ สกอร์เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยมึงเคลียร์คีปดีอยู่แล้วนะ
ก็เยี่ยละ